มิสเตอร์ไบรอันคือนักภาษาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านสัญลักษณ์โบราณ ผู้มีชื่อเสียงจากการไขปริศนาภาษาที่ตายมานับไม่ถ้วน ได้รับมอบหมายภารกิจลับสุดยอดจากองค์กรที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตน ภารกิจนั้นคือการถอดรหัสชุดสัญลักษณ์ประหลาดที่ถูกค้นพบในซากปรักหักพังลึกลับกลางทะเลทรายเนวาดา ใกล้เขตหวงห้ามที่รู้จักกันในนาม แอเรีย 15 มิสเตอร์ไบรอันเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เมื่อได้เห็นภาพถ่ายสัญลักษณ์เหล่านั้น ความรู้สึกประหลาดก็ก่อตัวขึ้นในใจ มันไม่ใช่ภาษาใดที่เขาเคยศึกษามาก่อน มันดูซับซ้อน เก่าแก่ และแฝงไปด้วยพลังงานบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เขาเดินทางมาถึงสถานที่ที่ตั้งของซากปรักหักพังในคืนเดือนดับ ท้องฟ้ามืดสนิทไร้แสงดาว มีเพียงแสงไฟจากรถจี๊ปของทีมงานสำรวจที่ส่องสว่างเป็นวงแคบๆ โครงสร้างหินโบราณผุพังตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด ราวกับเป็นอนุสรณ์ที่ถูกลืมเลือนจากยุคสมัยที่สาบสูญ ภายในซากปรักหักพัง มิสเตอร์ไบรอันพบผนังหินที่ปกคลุมไปด้วยสัญลักษณ์เหล่านั้น มันถูกแกะสลักอย่างปราณีต ราวกับว่าผู้สร้างต้องการที่จะสื่อบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ เขาเริ่มทำงานทันที บันทึกและถ่ายภาพสัญลักษณ์แต่ละตัวอย่างละเอียด ในขณะที่เขาทำการวิเคราะห์เบื้องต้น เขาก็เริ่มสังเกตเห็นรูปแบบที่น่าสนใจ สัญลักษณ์บางตัวดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เขาเคยศึกษามา ในขณะที่บางตัวดูเหมือนจะสื่อถึงแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนเกินกว่าความรู้ของมนุษย์ในยุคโบราณ ทีมสำรวจพบทางเดินใต้ดินที่ถูกปิดตาย พวกเขาใช้เครื่องมือเจาะเข้าไป และพบห้องโถงขนาดใหญ่ที่ผนังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เดียวกัน ตรงกลางห้องมีแท่นหินโบราณวางอยู่ บนนั้นมีวัตถุทรงกลมทำจากโลหะที่ไม่รู้จัก ผิวมันวาวและเย็นเฉียบเมื่อสัมผัส ทันใดนั้นเอง แสงประหลาดก็ส่องสว่างออกมาจากวัตถุทรงกลม สัญลักษณ์บนผนังเริ่มเรืองแสง และเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังก้องกังวานในห้องโถง มันไม่ใช่ภาษาที่เขารู้จัก แต่เขากลับรู้สึกราวกับว่ามันกำลังสื่อสารกับจิตใจใต้สำนึกของเขา มิสเตอร์ไบรอันเริ่มมีนิมิตประหลาด เห็นภาพของโลกที่แตกต่างออกไป ท้องฟ้าสีม่วง สิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคย และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกินกว่าจินตนาการ เขารู้สึกราวกับว่า จิตใจของเขากำลังเชื่อมต่อกับบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่เหนือขอบเขตของเวลาและอวกาศ เมื่อแสงประหลาดดับลง สัญลักษณ์บนผนังก็กลับสู่ความมืดมิด เสียงกระซิบหายไป แต่สิ่งที่ดร.ไบรอันได้รับรู้มานั้น เปลี่ยนแปลงมุมของเขาไปตลอดกาล เขากลับไปยังฐานวิจัยชั่วคราว พร้อมกับข้อมูลจำนวนมหาศาล เขาใช้เวลาหลายวันหลายคืน ในการถอดรหัสสัญลักษณ์เหล่านั้นอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย จนกระทั่ง เขาก็เริ่มปะติดปะต่อความหมายของมันได้ สัญลักษณ์เหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงภาษา แต่เป็นเหมือนกุญแจที่ไขไปสู่ความเข้าใจในประวัติศาสตร์อันยาวนานของจักรวาล มันเล่าถึงการเยือนของอารยธรรมนอกโลกเมื่อนานมาแล้ว การแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยี และการจากไปอย่างลึกลับของพวกเขา แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุด คือส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์เหล่านั้นเตือนถึงภัยคุกคามที่จะกลับมาในอนาคต ภัยคุกคามที่ทรงพลัง และอันตรายเกินกว่าที่มนุษย์จะรับมือได้ มิสเตอร์ไบรอันตระหนักว่าแอเรีย 15 ไม่ได้เป็นเพียงฐานวิจัยลับของรัฐบาล แต่เป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อศึกษาเทคโนโลยีของอารยธรรมโบราณเหล่านั้น และเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาของพวกเขา เขาพยายามที่จะแจ้งเตือนองค์กรที่ว่าจ้างเขา แต่ก็พบว่าตัวเองถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด ดวงตาของพวกเขาดูว่างเปล่า และพวกเขาปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดราวกับถูกควบคุม มิสเตอร์ไบรอันสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เขาเชื่อว่าพวกเขาได้แทรกซึมเข้ามาในองค์กร และกำลังบิดเบือนความจริงเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง เขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงด้วยตัวเอง เขาเริ่มบันทึกทุกสิ่งที่เขาค้นพบลงในสมุดบันทึกส่วนตัว ซ่อนหลักฐานและพยานติดต่อโลกภายนอกอย่างลับๆ ในขณะเดียวกัน เขาเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่น่าขนลุกมากขึ้น แสงประหลาดบนท้องฟ้ากลับมาปรากฏให้เห็นบ่อยขึ้น เสียงครวญครางที่ดังมาจากเขตหวงห้ามเริ่มชัดเจนขึ้น และเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา คืนหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ในห้องวิจัย เขาได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ เมื่อเปิดออก เขาพบเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งยืนอยู่ เขาดูซีดเซียวและหวาดกลัว ดร.ไบรอัน คุณต้องหนีไป พวกมันไม่ใช่คน พวกมัน เจ้าหน้าที่คนนั้นพูดได้แค่นั้น ก่อนที่จะทรุดตัวลงกับพื้นแน่นิ่ง ดวงตาของเขาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว มิสเตอร์ไบรอันตระหนักว่า เวลาของเขาเหลือน้อยแล้ว เขารีบรวบรวมสมุดบันทึกและหลักฐานทั้งหมด และพยายามหลบหนีออกจากฐานวิจัย แต่เขาก็ถูกพบตัว เขาถูกไล่ล่าผ่านทางเดินที่มืดมิด และห้องทดลองที่น่าขนลุก ในที่สุด เขาก็จนมุมอยู่ในห้องโถงใต้ดิน ที่มีแท่นหินโบราณตั้งอยู่ สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกต่อไป พวกมันคือสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาด ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองมาหาเขาอย่างเย็นชา ร่างกายของพวกเขาบิดเบี้ยว และเคลื่อนไหวอย่างผิดธรรมชาติ หนึ่งในนั้นเดินเข้ามาใกล้ มิสเตอร์ไบรอันสังเกตเห็นสัญลักษณ์ที่คุ้นเคย สลักอยู่บนผิวหนังของพวกมัน สัญลักษณ์เดียวกับที่เขาถอดรหัสได้จากซากปรักหักพัง ในวินาทีนั้นเอง เขาก็เข้าใจทุกอย่าง พวกเขาไม่ได้มาจากไหน พวกเขาซ่อนตัวอยู่ และกำลังรอคอยเวลาที่เหมาะสมที่จะกลับมา และแอเรีย 15 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันภัยคุกคาม แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้การกลับมาของพวกเขา สมุดบันทึกของมิสเตอร์ไบรอันถูกค้นพบในเวลาต่อมา โดยทีมสืบสวนที่เข้าไปตรวจสอบแอเรีย 15 อย่างไรก็ตาม เนื้อหาในสมุดบันทึกถูกตีความว่า เป็นเพียงเรื่องเล่าเพ้อเจ้อของนักวิทยาศาสตร์ที่เสียสติ แต่สิ่งที่ทีมสืบสวนไม่รู้คือ ในหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึก มีข้อความที่ถูกเขียนด้วยลายมือที่แตกต่างออกไป ข้อความนั้นอ่านว่า ความจริงถูกบิดเบือน เรื่องราวถูกสร้างขึ้นใหม่ พวกเราอยู่ที่นี่เสมอ และการกลับมาของพวกเราใกล้เข้ามาแล้ว ขอบคุณสำหรับข้อมูลอันมีค่าของเจ้า มิสเตอร์ไบรอัน และในขณะที่คุณกำลังอ่านเรื่องราวนี้อยู่ บางทีสัญลักษณ์ประหลาดเหล่านั้นอาจจะปรากฏขึ้นในความฝันของคุณ หรือคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในความเงียบ นั่นอาจจะเป็นเพราะพวกเขากำลังเฝ้าดูอยู่ รอคอยเวลาที่ความจริงจะถูกเปิดเผย และโลกจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของแอเรีย 15 อย่างแท้จริง